วันนี้ขออนุญาตมารีวิวรถเข้าใหม่สวยๆสักคันหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็น Toyota CHR นะครับคันนี้เป็นตัวไฮบริดนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับพลาดคันก่อนไปนะครับบอกได้เลยคันนี้ห้ามพลาดนะครับคันนี้นะครับเป็นตัวปี 2019 นะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับเดี๋ยวเราพาชมรอบคันกันก่อนเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ สำหรับคันนี้นะครับได้เป็นสีขาวนะครับ ตัวไฟหน้านะครับสวยงามนะครับแบบสไตล์ CHR เลยนะครับตอนนี้หาไม่ได้แล้วนะครับตัวไฟหน้าก็จะมีไฟ daylight ด้านในด้วยนะครับมีไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับพร้อมเซ็นเซอร์นะครับถึง4จุดด้วยกันนะครับด้านหน้า ตัวส่วนเว้าส่วนโค้งของ CHR นะครับดูสวยงามนะครับสภาพสีนะครับก็ดูสวยงามนะครับของเรามีการเก็บปรับสภาพสีให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ออกไปได้ใช้งานได้เลยนะครับตัวล้อแม็กนะครับเป็นแม็กเดิมๆนะครับติดรถยนต์มาเลยนะครับมี ตัวกุญแจนะครับ เป็น immobilizer นะครับสามารถเปิดล็อกปิดล็อกเปิดล็อกได้นะครับโดยไม่ต้องเอากุญแจออกมาเลยนะครับ สำหรับด้านท้ายนะครับก็สวยงามที่เห็นนะครับตัวป้ายทะเบียนนะครับของลูกค้าเก่าขอคืนนะครับเราไม่ได้ให้นะครับอันนี้ขายแต่ตัวรถอย่างเดียวนะครับ ตัวไฟท้ายนะครับไฟท้ายเป็นไฟ โคมใสนะครับมีโคมดำด้านในนะครับออกเป็นสไตล์สปอร์ตนะครับเป็น LED นะครับตัวนี้ ท้ายก็สวยงามนะครับอย่างที่เห็นเลยนะครับ สำหรับตัวเบาะภายในนะครับตัวสภาพเบาะนะครับตัวนี้เป็นเบาะหนังนะครับ เดินตะเข็บด้ายสีเทานะครับ ตัวคอนโซลนะครับก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับสลับดำนะครับสวยงาม ภาพเบาะภายในด้านหลังนะครับก็สวยงามอย่างที่เห็นกันเลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับเลขไมล์นะครับอยู่ที่ 77,019 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวไฮบริดนะครับ ตัวหน้าจอก็ดูสวยงามอย่างที่เห็นนะครับตัวนี้พวงมาลัยนะครับเป็นแบบ multifunction นะครับควบคุมเครื่องเสียงได้รับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะครับมีระบบ cruise control นะครับ มีมาให้ครบหมดนะครับตัว จอทีวีนะครับเป็นจอ touch screen เลยนะครับ ก็จะมีตัวแอปเป็นแบบ Android นะครับสวยงามนะครับตัวนี้ก็จะมีตัว กล้องมองหลังนะครับติดให้มาเรียบร้อยนะครับแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับแยกอุณหภูมิได้นะครับอิสระซ้ายขวาเลยนะครับ ตัวระบบออปชันที่ให้มาค่อนข้างเต็มๆจริงๆนะครับเนี่ยมีเบรกมือไฟฟ้านะครับเบรกโฮนะครับมีให้ครบหมดนะครับ ออปชันคันนี้ค่อนข้างเต็มเลยนะครับสำหรับดูเห็นเป็นรถไซส์เล็กขนาดนี้นะครับแต่ออปชันที่ให้มานี่บอกได้เลยว่าคุ้มค่าจริงๆนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจหาอยู่นะครับคันนี้นะครับเป็น Toyota CHR นะครับตัวไฮบริดนะครับ เป็นปี 2019 นะครับเลขไมล์เพียง 70,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับลูกค้าท่านใดหาอยู่นะครับสำหรับราคาคันนี้นะครับอยู่ที่ 799,000 บาทเท่านั้นเอง ท่านใดหาอยู่นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับตรงหัวข้อนะครับยังไงรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดตรงกระดิ่งสั่นๆนะครับถึงเวลามีรถเข้ามาใหม่นะครับผมรีวิวเข้าไปนะครับจะไปแจ้งเตือนที่ลูกค้าทันทีเลยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ